สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรากลับมากันอีกครั้งใน Plant vs Zombie ใน EP ที่ 99 เลยนะครับ เลขกำลังดีเลขสวยในโหมด Adventure part ที่ 2 นะครับ ในเลเวลที่ 7 ของด่านสระน้ำครับ ไปกันเลย ในเลเวลที่ 7 ของด่านสระน้ำนะครับ มีหัวกระแป๋งรถไอติม แล้วก็ตัวดำน้ำมาด้วยครับ ส่วนตัวที่ล็อกมาให้ก็จะเป็นวอลนัท แล้วก็เมล็ดกาแฟนะครับ แล้วก็ potato mine ครับ ส่วนตัวที่เราจะใช้วันนี้ก่อนอื่นเลย จัดนี่ไปครับทานตะวันครับ แล้วก็ใบบัว แล้วก็จะเป็น pea shooter ครับ แล้วก็ repeater แล้วก็ตัวหนามครับ แล้วก็เป็นตัวหนามอัปเกรดครับ จัดไปกันเลยครับ ก่อนอื่นลงทานตะวันไปก่อนครับ เราเน้นเป็นพระอาทิตย์ไปก่อนครับ ช่วงแรก ยังไม่มีซอมบี้มานะครับ มาแล้วก็มากันเลย มาแล้วครับซอมบี้ตัวแรก ว้าวด่านนี้มีถึง4ธงเลยครับ ซอมบี้ตัวแรกเดินมาจะครึ่งทางแล้วนะครับ เราลง pea shooter ไปก่อนครับ แล้วก็ไม่ได้เอาทานตะวันอัปเกรดมานะครับ ไม่ได้เอาทานตะวัน2หัวมา ลืมเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ทานตะวันแถวเดียวก็น่าจะพอครับด่านนี้ เราจะเน้นเป็นที่ pea shooter ไปก่อนนะครับ ช่วงแรก ลงใบบัวไปเรื่อยๆครับ ซอมบี้เริ่มออกมากันเรื่อยๆแล้วครับ แถวแรกเราจะเน้นเป็น Peashooter ไปก่อนนะครับ แถวต่อไปเราก็จะเป็น Repeater ครับ มาแล้วครับซอมบี้หมกกลวยครับ ศึกนี้ใหญ่แน่นอนครับ เนื่องจากว่า เราไม่ได้เอาทานตะวันสองหัวมานะครับ เพราะงั้นการผลิต พระอาทิตย์นะครับจะช้าลง ในเวฟแรกยังไม่น่าจะมีรถไอติมมานะครับ Repeater เราลงได้2ตัวแล้วครับ เราจะลงเน้นหนักไปที่ Repeater นะครับ แถวหน้าๆก็จะลง Repeater ไปหมดเลยครับ แต่ในระหว่างที่ ลง Repeater เต็มแถวที่2นะครับเราจะลงตัวหนามไปด้วยนะครับ เพื่อการลดไอติม เวฟแรกจะมาแล้วครับ เวฟแรกมีตัวอะไรมาบ้างเรามาดูกัน เวฟที่1มาแล้วครับ ตัว ในน้ำเริ่มมาแล้วครับ เป็นซอมบี้ธรรมดาทั้งหมดนะครับสำหรับเวฟแรก ไม่ซีเรียสครับ หัวกระแป๋งเริ่มมาแล้วครับ แต่ไม่น่ากลัวครับเรามีพีเตอร์ มี Repeater อยู่ครับ กระแป๋งเริ่มบุบแล้วครับ แล้วก็หลุดไปแล้วหัวกระแป๋ง เรียบร้อยไหมครับ ระหว่างนี้เราจะลงตัวหนามไปด้วยนะครับแถวแรก กับตัวหนามอัปเกรดครับ มาแล้วครับตัวดำน้ำ จัดบอลนัดไปก่อนครับ ซอมบี้ธรรมดามันได้แค่เดินผ่านหนามนะครับ แต่ตัวหนามก็จะช่วยลดพลังซอมบี้ธรรมดาไปด้วย ไม่สามารถทำลายตัวหนามได้นะครับ ซอมบี้ เอาละครับตอนนี้หนามเต็มแล้วครับเราจะเน้นหนักไปที่ repeater ครับ ใส่หนามอัปเกรดไปก่อน มาอีกแล้วครับ ตัวดำน้ำ จัดโบนัสไปครับ ใกล้จะถึงเว็บที่2แล้วนะครับ เว็บที่2ก็มาครับ มีตัวอะไรมาบ้าง จัดไปเลยครับ มีหัวกระแป๋งโผล่มาตัวเดียวครับเว็บที่2ที่เหลือเป็นซอมบี้ธรรมดาหมดครับ รถไอติมมาแล้วครับ แล้วก็เรียบร้อยไป เจอน้ำอัปเกรดของเราไปครับเรียบร้อยไปแล้วครับ repeater แถวที่2ของเรา เริ่มตั้งป้อมแล้วนะครับ หัวนัดว่าไงครับเอาอยู่ไหมครับ หัวนัดยังเอาอยู่นะครับ สำหรับ หัวนัดในน้ำนะครับ หัวกระแป๋งก็เริ่มมากันทีแล้วครับยิงกันปุ้งเป้งปุ้งเป้งเลย น้ำอัปเกรดของเราใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในน้ำก็เริ่มมีหัวกระแป๋งมาแล้วนะครับตอนนี้ จัดไปครับ repeater ครับ หัวหน้าของเราเริ่มสึกหรอแล้วครับ จัดไปครับ เอาให้แน่นครับโบนัส ตอนนี้ ซอมบี้เริ่มออกมาถี่ยิบแล้วนะครับ ออกมากันแบบไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว แล้วก็ใกล้ถึง wave ที่3แล้วครับ wave ที่3ออกมาจนได้ครับ ซอมบี้ใน wave ที่3มีอะไรบ้าง เสียงสตาร์ทเครื่องมาก่อนเลยครับ รถไอติม มาแล้ว1คัน แล้วก็เรียบร้อยไปครับ โอ้กระแป๋งเริ่มออกมาถี่แล้วนะครับตอนนี้ ออกมาซ้อนกัน2ตัวเลยทีเดียว เรียบร้อยไปแล้วครับ1ตัว ตัวที่2ว่าไงครับ ถึง repeater ไหม ถึง repeater ครับ แต่ได้แค่แตะครับ แตะโดนแค่นั้นเอง แล้วก็เรียบร้อยไปครับ วอลนัทเริ่มย่ำแย่ครับ เสียงสตาร์ทรถอีกแล้วครับ รถไอติมเรียบร้อยไปแล้วครับ ตอนนี้รถไอติมเริ่มมาถี่แล้วครับ น้ำของเราเริ่มหายแล้วครับ ตอนนี้ wave ที่3ของเรามาได้ครึ่งทางแล้วครับ ใกล้จะถึง wave ที่4แล้ว จัดไปอีกครับ repeater จัดไปอีก1แถวครับ ไม่พอนะครับ จัดไปเรื่อยๆเลยครับ repeater จัดให้เป็นกองทัพปืนกลกันไปเลย ตอนนั้นไอ้น้ำเสริมกำลังเข้าไปครับ Repeater ไปอีกหนึ่งแถวครับ wave ใหญ่ wave ที่ 4 wave สุดท้าย มากันแล้วครับ Final Wave เสียงสตาร์ทเครื่องรถมาแล้วครับ มีรถไอติมมา2คันแล้วก็เรียบร้อยไปแล้วครับ ซอมบี้เลยแค่นิดหน่อยครับ และซอมบี้ตัวสุดท้ายก็เรียบร้อยไปครับ เรียบร้อยไปครับสำหรับ EP ที่ 99 นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จากใน Peanut Gamers ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย